สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง Dwarf หรือคนแคระกัน พวกเขาจัดอยู่ในกลุ่มของ Humanoid มีลักษณะคล้ายมนุษย์ เป็นหนึ่งในเผ่าที่ผู้เล่นเกม Yggdrasil สามารถเลือกเล่นได้ และเป็นที่นิยม โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่เล่นอาชีพช่างทำอาวุธ หรือช่างทำชุดเกราะ เพราะจะมีค่าโบนัสพิเศษสำหรับสายอาชีพช่างอยู่ ส่วนในโลกใหม่นั้น คนแคระจะมีนิสัยสบายๆ อะไรก็ได้ง่ายๆ ชอบการดื่มไวน์ และจัดงานเลี้ยงฉลองกันอยู่เสมอ คนแคระผู้ชายจะมีเคราที่ยาวลงไปถึงท้อง และชอบถักเป็นเปีย3เส้น ในขณะที่ผู้หญิงจะมีเคราที่สั้นกว่า และชอบโกนขนที่อยู่ต่ำกว่าจมูกออก พวกเขามีความสูงอยู่ที่ประมาณ 120-130 เซนติเมตร ถึงจะเตี้ยและขาสั้น แต่พวกเขาก็มีกล้ามเนื้อที่ใหญ่ ซึ่งเกิดจากการทำงานขุดเจาะในเหมือง และมีความสามารถแฝงที่เรียกว่า Dark Vision ทำให้มองเห็นในที่มืดได้ในระยะใกล้ๆ นอกจากนั้นคนแคระยังเป็นนักคณิตศาสตร์ที่ยอดเยี่ยม เพราะการขุดอุโมงค์ทำเหมืองนั้น ต้องใช้การคำนวณที่ซับซ้อนเป็นอย่างมาก คนแคระเป็นที่รู้จักกันดีในฐานะเผ่าที่มีฝีมือเป็นเลิศด้านงานโลหะ ไอเทมเวทที่พวกเขาสร้างขึ้นด้วยศิลปะเฉพาะตัวที่เรียกว่ารูนนั้น ไม่มีเผ่าไหนเทียบได้ แต่น่าเสียดายที่การเข้ามาของเวทมนต์ tier ต่างๆ ทำให้รูนนั้นหมดความนิยมไปหลายร้อยปีแล้ว ชุมชนที่ใหญ่ที่สุดของพวกเขาก็คืออาณาจักรแห่งคนแคระ ซึ่งอยู่ลึกเข้าไปใต้ดิน ภายในแถบเทือกเขาอาเซเลเซีย คนแคระที่นี่ไม่ได้ถูกพวกมนุษย์เหยียดเหมือนกับเผ่าอื่นๆ เพราะว่ามีความสัมพันธ์ทางการค้ากับจักรวรรดิบาฮารุต และหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน light novel เล่ม 11 คนแคระส่วนหนึ่งก็ไปทำงานและอาศัยอยู่ชั่วคราวในอาณาจักรแห่งจอมเวทด้วย นอกจากคนแคระทั่วไปแล้ว ยังมีอีก2พวกซึ่งอาศัยอยู่ในหมู่เขาอัลเบเลียน และถือได้ว่าเป็นญาติใกล้ชิดกันด้วย คือ 1. Hill Dwarf คนแคระภูเขา หรือบางครั้งก็ถูกเรียกว่าชาวเขา เป็นพวกที่ถูกกล่าวถึงในฉบับ web novel ว่าเคยก่อตั้งอาณาจักรเล็กๆขึ้น แต่ว่าภายหลังก็ถูกพวก demi-human บุกรุกและทำลาย จนต้องสูญเสียบ้านเกิดไป พวกนี้มี sense ในการรับรู้ทิศทางที่เฉียบแหลม และเหมาะกับสายอาชีพ ranger 2. Dark Dwarf ขอเรียกว่าคนแคระดำก็แล้วกัน อันนี้ไม่รู้ว่าตัวดำเหมือนชื่อหรือเปล่า เพราะว่าไม่มีข้อมูลบอกเอาไว้ แต่พวกนี้เป็น humanoid กลุ่มเดียวที่ได้รับการยอมรับจาก demi-human เพราะว่าทำการค้าขายกัน โดยคนแคระดำจะขายอาวุธโลหะและให้บริการต่างๆ เพื่อแลกกับทาสที่เป็น demi-human คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ ชอบก็กดไลค์ อยากแบ่งคนอื่นดูก็กดแชร์ ไม่อยากพลาดคลิปต่อไปก็ Subscribe และกดกระดิ่งไว้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ